Donovan's Story
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนวิชา Marketing นะครับหรือว่าการตลาดเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่มั่นใจว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ขอมาแซมๆไว้แล้วกันนะครับ เผื่อว่าใครเนี่ยชอบเรื่องพวกนี้นะครับ เอาล่ะ ประเด็นสำคัญในวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดกันก็คือ ระหว่างการลดราคาสินค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับการซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยต่างกันตรงไหนนะครับ เอาล่ะ การซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับหรือว่าการลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราพบเจอกันในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะซื้อของสินค้าต่างๆนานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินหรือว่าพวกเครื่องสำอางต่างๆ หรือว่าจะเป็นพวกสิ่งที่เป็นเวชกรรมนะครับครีมล้างหน้าต่างๆ ก็จะมีโปรโมชั่นพวกนี้โผล่ขึ้นมาเช่นกัน หรือว่าสบู่สระผมนะครับก็อาจจะเจอได้เช่นกันนะครับซึ่งการตั้งราคาแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นที่ตั้งขึ้นมาเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อจิตวิทยาผู้บริโภค แล้วก็ผลกระทบต่อทางธุรกิจนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับคนที่เป็นผู้จำหน่ายและก็ผู้ซื้อนั่นเองนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นขนมแล้วกันนะครับ เป็นเค้กราคา ยี่สิบ บาทนะครับ เค้กก้อนนี้เนี่ยราคาดั้งเดิมอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับซึ่งในการที่จะจัดโปรโมชั่นนะครับแบบหนึ่งแถมหนึ่งหรือว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็จะใช้ตัวเค้กตัวนี้แหละนะครับ เป็นตัวที่จะนำเสนอหรือว่าเป็นตัวอย่างนะครับ เรามาดูกันที่การซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันดีกว่านะครับ เค้กสองชิ้นเนี่ยนะครับราคา ยี่สิบ บาทนะครับ จากเดิมที่ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาท เมื่ออยู่ในโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เค้กเนี่ยจากเดิมหนึ่งชิ้นกลายเป็นสองชิ้นในราคา ยี่สิบ บาทนั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่ามูลค่าของมันจะตกชิ้นละ สิบ บาทนะครับ มูลค่าของมันจะตกชิ้นละยี่ ชิ้นละ สิบ บาทนะครับ เมื่อเพื่อนๆจ่ายแบงค์เขียวหนึ่งใบเนี่ย แทนที่เพื่อนจะได้หนึ่งชิ้น เพื่อนๆกลับได้สองชิ้นใช่ไหมครับ เท่ากับว่าราคาเนี่ยมันหารสอง เท่ากับว่าจะได้เป็นขนมชิ้นละ สิบ บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ จากเดิมชิ้นละ ยี่สิบ บาท ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออะไรครับ เหลือ สิบ บาทนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองเผินๆนะครับ จาก ยี่สิบ บาทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ากรณีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยมูลค่าของสินค้านะครับที่เราเป็นผู้บริโภคผู้บริโภคก็จะมองเห็นว่าราคาเนี่ยมันลดลงนะครับแล้วก็มีปริมาณที่เท่ากันด้วยนะครับก็คือจากเดิม ยี่สิบ บาท เหลือ สิบ บาท ไม่ว่าจะเป็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเหลือ สิบ บาทเท่ากันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม แล้วคราวนี้ การลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับการซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยต่างกันตรงไหนล่ะนะครับ ซึ่งในมุมมองของลูกค้านะครับที่มีต่อกรณีของการซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็การลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งก็คืออะไรครับมันช่วยกระตุ้นการซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับซึ่งการซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย เราได้ฟรีมาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นเลยนะนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อสองชิ้นเนี่ยก็เท่ากับว่าเราจะได้สี่ชิ้นถูกไหมครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยต่อให้เราซื้อชิ้นเดียวเนี่ยเราก็จะได้ตัวขนมเนี่ยเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นอยู่ดีแล้วก็เป็นการกระตุ้นทำให้เราเห็นว่ามันได้ปริมาณที่มากขึ้นนะครับกับแบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลดครึ่งราคาเนี่ยนะครับ คนที่เป็นลูกค้าก็จะมองว่าราคามันถูกลงนะลองซื้อไปลองก่อนก็ได้ ลองซื้อไปลองก่อนก็ดีนะครับตัวอย่างเช่นผมอาจจะไม่เคยกินขนมชิ้นนี้มาก่อนเลยนะครับจากเดิมที่ราคา ยี่สิบบาท แต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยราคาที่ถูกลงนะครับผมก็มองว่าเออก็ไม่เสียหายนี่นะครับสามารถที่จะซื้อไปลองดูได้หากรสชาติมันดีรสชาติมันอร่อยเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะกลับมาซื้อซ้ำได้อีกนั่นเองนะครับ แล้วในมุมมองของคนขายล่ะนะครับในมุมมองของคนขายแล้วการซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหรือว่าการลดครึ่งราคาเนี่ยแตกต่างกัน มากขนาดนั้นไหมนะครับก็บอกว่าแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับการซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยเป็นการกระตุ้นการซื้อก็จริงนะครับแต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อต้นทุนสินค้านั้นไม่สูงมากนะครับ ทำให้อาจจะยังมีกำไรจากการขายสองชิ้นรวมกัน นะครับก็คือต้นทุนสินค้าไม่สูงมากทำให้ถึงแม้ว่าจะขายสองชิ้นในราคาเท่าเดิมเนี่ยนะครับก็ยังมีกำไรรวมกันได้ นะครับต่อมาในส่วนของการลดครึ่งราคานะครับได้เงินนะนะครับน้อยลงต่อชิ้นก็จริงแต่หากว่าต้นทุนเนี่ยนะครับมันสูงเนี่ยก็อาจจะขาดทุนได้ง่าย นะครับทำให้เป็นการอะไรครับถ้ามองเผินๆก็คือการระบายสินค้านั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างดีกว่าว่าผมที่พูดที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ ต้นทุนและกำไรต่อชิ้นเนี่ยนะครับผมจะอยากจะยกตัวอย่างเป็นตัวเค้กชิ้นนี้แล้วกันนะครับถูกผิดอะไรก็ เอ่อเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือเค้กชิ้นนี้เนี่ยนะครับเดิมทีต้นทุนอยู่ที่แปดบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าวัตถุดิบค่าไฟค่าเช่าที่ค่าแพ็กเกจแล้วก็ค่าแรงเนี่ยรวมๆกันเนี่ยนะครับเค้กชิ้นนี้เนี่ยมีต้นทุนดั้งเดิมอยู่ที่แปดบาทนะครับจากนั้นก็ทำการเพิ่มกำไรไปนะครับเพิ่มกำไรในส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนอื่นๆนะครับที่เราอาจจะเพิ่มนะครับเป็นค่าแรงของเรา ค่าเออแบรนด์ของเรานะครับหรือว่าราคาตั้งนะครับบางท่านก็อาจจะ เอาไปคูณสามนะครับบางท่านก็อาจจะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปถูกไหมครับแต่ครั้งนี้เนี่ยผมขอเพิ่มเป็นสิบสองบาทนะครับเพิ่มกำไรไปสิบสองบาทเท่ากับว่าจะได้ขายในราคายี่สิบบาทนะครับสินค้าราคายี่สิบบาทแต่ว่าต้นทุนดั้งเดิมอยู่ที่แปดบาทนะครับต้นทุนตั้งต้นแต่น่าจะเห็นว่ากำไรต่อชิ้นเนี่ยก็คือสิบสองบาทถูกไหมครับ เมื่อเราตัดมานะครับในราคาแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ย เป็นยังไงครับราคาต่อชิ้นเนี่ยอยู่ที่แปดบาทก็จริงนะครับ แปดบาทก็จริงพอรวมกันอยู่ที่สิบหกบาทแต่ว่าราคาที่เราติดหน้าร้านเนี่ยคือยี่สิบบาท เท่ากับว่าเราจะได้กำไรสี่บาทอยู่ ก็จะเข้ากับที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าสินค้าเนี่ย ราคาต้นทุนเนี่ยไม่สูงมากก็ยังทำให้ได้กำไรจากการขายสองชิ้นรวมกันอยู่ นะครับสรุปแล้วนะครับจากเดิมที่มันราคาเท่าไหร่ครับ ราคายี่สิบบาทนะครับต้นทุนเดิมเนี่ยก็คือควรจะเป็นเท่าไหร่ควรจะเป็นสิบบาทถูกไหมครับ จะเห็นว่า ต้นทุนเนี่ยแปดบาทนะครับรวมกันเป็นสิบหกบาทแล้วนะครับรวมกันเป็นสิบหกบาทแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำอะไรครับ ทำการขายในราคายี่สิบบาทนะครับจากเดิมที่ควรจะเป็น อะไรครับสี่สิบบาทใช่ไหมครับจากเดิมที่ควรจะเป็นสี่สิบบาทแต่ถามว่าในกรณีนี้นี้เนี่ยนะครับเขายังมีกำไรอยู่หรือเปล่าก็ตอบว่ามีนะครับกำไรสี่บาทนั่นเองนะครับ แล้วในกรณีของการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะนะครับจากเดิมราคายี่สิบบาทลดเหลือสิบบาทนะครับซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้าหากว่าการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสินค้าที่มีต้นทุนเนี่ยสูงใช่ไหมครับเป็นสินค้าที่มีต้นทุนสูงอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้ได้กำไรน้อยลง นะครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับกรณีกรณีนี้เนี่ยคือการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมราคายี่สิบบาทลดเหลือสิบบาทแต่ว่าต้นทุนดั้งเดิมของเขาเนี่ยก็คือเท่าไหร่ครับคือแปดบาทเท่ากับว่าจะได้กำไรจากการลดเหลือสิบบาทเนี่ยแค่เท่าไหร่แค่สองบาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดนี้นั่นแหละนะครับก็เป็นความแตกต่างระหว่างการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าการซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมจะสรุปให้เข้าใจโดยง่ายนั่นก็คือการซื้อแบบหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มักจะเป็นการระบายสินค้าจากทางผู้ขายนะครับ เช่นอาจจะเป็นขนมบ้างเป็น เอ่อเครื่องต่างๆเป็นอุปกรณ์สระผมนะครับน้ำยาสระผมเนี่ยเพื่อเป็นการระบายสินค้าหรือว่าสต็อกของเขานะครับแล้วก็เป็นการตลาดที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับอยากจะซื้อสินค้ามากกว่าหนึ่งชิ้นนะครับเพราะรู้สึกว่ามันคุ้มนะครับหากมีสินค้าโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเคยซื้อมาบ้างแต่อาจจะไม่ได้ซื้อแค่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแต่เพื่อนๆอาจจะซื้อสองชิ้นแล้วก็แถมอีกสองชิ้นนะครับ ซื้อสองได้สองซื้อหนึ่งได้หนึ่งนะครับอาจจะซื้อมากกว่าเดิมเป็นการกระตุ้นจำนวนการซื้อระบายสินค้าออกให้ได้มากที่สุดแต่ในส่วนของการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับอาจจะเป็นทำเพื่อการลองตลาดนะครับทำให้เพื่อคนที่อาจจะยังไม่เคยลองสินค้าของเขาเนี่ยนะครับลองหันมา บริโภคสินค้าของเขาดูว่ามีรสชาติเป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไงนะครับและถ้าเกิดว่าชอบเดี๋ยวก็อาจจะเกิดการซื้อซ้ำได้นั่นเองนะครับ ในมุมมองของเราเนี่ยนะครับต่อให้สินค้าจะเหลือราคาสิบบาทเท่ากันแต่ทางกำไรแล้วนะครับการ ลดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องดูสินค้าด้วยว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยนะครับมีต้นทุนอยู่ที่สูงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าต้นทุนสูงเนี่ยแล้วลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะทำให้ไม่เหลือกำไรเลยก็ได้นะครับ เอาล่ะ ก็จบแล้วนะครับในส่วนของวิชาการตลาดเบื้องต้นนะครับ ก็อาจจะแปะไว้สักคลิป สอง คลิปนะครับ ใครที่ชอบก็สามารถที่จะคอมเมนต์ว่าเออพี่ครับผมชอบวิชาประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะหามาสอนได้อีกนะครับ เอาล่ะ ก็จบแล้วนะครับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม และยังสามารถส่ง fan art และสามารถติดตามข่าวสารใหม่ๆได้ที่เพจ Donovan's Story นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ